ราดอะไรครับผมกะทินะครับ
ไม่เห็นไหมไม่ใส่ใจเลยเขาพูดอะไรอ่ะเขาตะกี้เขาพูดว่าอะไร
เอาน้ำแข็งอย่างเดียว บอกน้ำแข็งอย่างเดียวแล้วมันกินได้ที่ไหนมันต้องราดสักหน่อยนึงกะทิ
เฮ้ยมันอยู่ข้างในมาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อ๋อจะผสมอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ก็มันอยู่ข้างในแล้วป่ะ
ใช่ครับนิดหน่อยนะแต่ว่าราดมันก็จะกลมกล่อมขึ้นนะครับจริงๆครับ กะทินะ
เช็คก่อนสิคะ ดูแข่งสวยสไตล์เข้มมาสักที
เอา เยลลี่เพิ่มไหมครับ
ไม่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 
นี่แหละครับผม ข้าวโพด จะกินแล้วเพิ่มไหมเพิ่มไหม
ทำไมมันโอเคแล้ววันนี้มันโอเคแล้ว อืมอร่อย
กรอบมาก
โอ้ยเขาไม่แกล้งจริงด้วยอ่ะพี่หมู
เฮ้ยทำไมวันนี้มุกไม่แกล้งเข้มอ่ะ
ทำไมคอแดงอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ร้อนแล้วมัน วาซาบิปลอมครับ ไม่รู้สึก อร่อยมากครับ
อ๋อ โอเคเนาะ
นิดเดียว